لا إله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.
الحمد لله. الحمد لله الذي فرض الصلاة على عباده المؤمنين والمؤمنات، وجعلها بعد الإيمان أفضل العبادات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من المهلكات. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد السادات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أفضل المخلوقات. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله، اتقوا الله، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول لعلكم تفلحون. قال الله تعالى: إن الدين عند الله الإسلام. อัลฮัมดุลิลละห์ ก่อนอื่นก็ต้องขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งให้ชีวิตของผม และก็พี่น้องนะครับ มัสยิดยุมอาตอะฮลีบ้านไรใหญ่ทุกคน วันนี้เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่ได้รับเนียมัตอันสูงสุดนะครับ เนียมัตที่ยิ่งใหญ่คือเกิดมาเป็นอิสลาม สถานะศาสนาที่เที่ยงแท้ إن الدين عند الله الإسلام พี่น้องครับ เราได้ผ่านมาเดือนรอมฎอน ซึ่งเป็นเดือนอันประเสริฐ ฮานาเลเนี่ยมาดยิ่งใหญ่กัน นะครับ คนที่มีชีวิตได้ประสบชัยความนะครับชีวิตมาในเดือนรอมฎอนที่ผ่านมา คนนี้เป็นคนหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานเนี่ยมาที่สูงสุด นะครับ แม้แต่ชาวกูโบนั้น พอเดือนรอมฎอนมาเนี่ย เขาจะดีใจ เขามีความสุขทำไมอ่ะ อัลลอฮ์ยกโทษให้ รอมฎอนจากไป ฟากฟ้าแผ่นดินมาลาอิกะฮ์ต่างก็ร้องไห้สุกเศร้า นะครับชาวกูโบก็ร้องไห้นะครับเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าเดือนรอมฎอนนั้นเดือนอันประเสริฐเสียดายแทนบรรดาอุมมะฮ์นบีมุฮัมมัดเทกำลังมีชีวิตอยู่และไม่ทำความดีและไม่ให้สำเร็จในเดือนรอมฎอน นะครับ บางคน รอมฎอนมาเลยก็อยู่เหมือนเดือนปกติ ทั้งเทวา ในรอมฎอนนั้นบรรจุเต็มไปหมดพี่น้องเอ้ย นะครับ ละหมาดตะเราะเวห์ ในรอมฎอน30 คืนเดือนอื่นไม่ใช่มีแต่ถ้ามาเราเนี่ยบางส่วน เราอยู่มันเดือนปกติพอแล้วอ่ะเป็นว่างงานดนยาเราตกดนยากกืนเราตกดนยากเป็นกับดัก นะครับเราก็เลยปล่อยไปผ่านไป นะครับ หาเทือกนี้นั้น เราที่คิดว่าไม่ใส่คอยปีหน้าแต่ตั้งมาดิ อาญาณวิญญาณชีวิตของตนนั้น ต้นที่การันตีได้ว่าที่ถึงปีหน้า นะครับเนี่ยน่าเสียดายเนาะสำหรับคนเทวาปล่อยให้ผ่านไป คนเทวาได้สำเร็จในการละหมาดตะเราะเวห์30 คืนกุรอาน30เย้ยบวชนะครับขอบเต็มเท นี่แหละเขาละคนเตประสบความสำเร็จน่าดีใจมากแต่ว่า ถึงแม้ว่ารอมฎอนจะจากไปแล้วแต่สิ่งที่เราจะต้องนึกคิดตามนวลลบมากับตัวของเราตัวใครตัวมัน นะครับคือการบวชชดใช้ การบวชกอดอ ไอ้นี่นั้นเราจะปล่อยปละละเลยไปไม่ได้ นะครับ ใครแต่ขาดบวชมาต้องชดใช้กอดอลบ นะครับ เมียเราลูกสาวเราเทมีเลือดประจำเดือนเทมีเหตุ ในเดือนรอมฎอนนั้น นะครับไม่ต้องบวชแต่หลังจากรอมฎอนนั้นต้องรีบชดใช้ถึงเราได้ทราบสอบถามเลยไหมณเวลาตอนนี้ พี่น้องครับ คนเท ไม่บวชรอมฎอนละเลยข้ามปีไปนั้น อะไรจะเกิดขึ้นพี่น้องรู้ไหมอ่ะ สิ่งที่จะต้องปฏิบัติจะต้องจ่าย นะครับก็คือถ้าหากว่าเราปล่อยปะไปไหว้ข้ามปีสมมติว่ารอมฎอนปีที่แล้ว เราคาดมาเราไม่ได้บวช ถึงรอมฎอนปีนี้มาแล้วปีนู้ไม่จะได้ชดใช้ที่นี่ปีนี้เพิ่มเข้ามาแล้วของปีที่แล้วนั้นเราต้องชดใช้แล้วก็ต้องเสียซ่านกันหนึ่งมุด นั่นนี่เขาเรียกว่าทุกปั๊บ ทำไมอ่ะ เพราะว่าเราละเลยผ้าข้ามปี แต่ถ้าหากว่าของปีแล้วไม่ได้ชดใช้ปีนี้ไม่ได้ชดกันถึงรอมฎอนนี่ปีข้างหน้าที่เข้ามาแล้วนี่ นะครับเรายังไม่ได้ชดใช้ปีแล้วปีนี้เราพาข้ามปีพี่น้องครับต้องเสี่ยงข้อปีแล้วนั้นซ่องมุดซานต้องกอดอชดใช้หนึ่งวันอยู่ในตรงนั้นแหละ นี่บ่งบอกว่าเราละเลย หาถึงนั้นแหละในเมื่อรอมฎอนหมดไปถึงปั๊บ เรารีบกอดอให้เร็วอย่าปล่อยวางไป อย่าปล่อยผ่านไปข้ามปีมาเราไม่ได้ชดและถ้าว่าคนแต่อายุ15ปีมาจนกระทั่งป่านนี้20ปีแล้วอายุ25แล้ว หนูของ15ปี16ปีแต่คาดมาหนูเราไม่คำนวณลบมานั้นเราไปพบในกูโบเอง วันนี้ไม่ใส่เราเดินได้สบายดุนยาเราเดินทำซอดได้ดุนยานะครับนะเราที่เดินดุนยาทำซอดได้ใช้เนี่ยมาอัลลอฮ์ไปสบายแต่ว่าหนี้สินที่ติดกับอัลลอฮ์ตาลาเรื่องการซื้อสิอดรอมฎอนนั้นอัลลอฮ์ไม่ปล่อยปละละเลย ตอนนี้ไม่ผ่อนหาถึงนี้แล้ว นะครับบรรดาคนเทวา นะครับขาดบวชนั้น รีบแคบชดชายแล้วก็พยายามเสียสั้นกันถ้าหากเราพาข้ามปีนะต้องไปคำนวณลบมานะครับนะเพราะอะไรอ่ะโดยเฉพาะเมียเราลูกสาวเรา บางทีลูกสาวเราไม่ได้ส่งเรียนศาสนา นะครับเขาไม่สนใจเรื่องศาสนาผู้ที่ต้องรับผิดชอบคือสามี ป้าหัวหน้าครอบครัว นะครับนะถ้าหากว่าลูกสาวเราไปได้พวกแหละพวกมันต้องรับผิดชอบมันปล่อยจากป้าแล้วแต่มันก็เป็นลูกเราเราสมควรเรื่องราวอาเคราต ต้องดูแลกัน นะครับผู้หญิงก็จะเหมือนกันเดินเลือดประจำเดือนมาเลยไม่บวชนะปล่อยป้าละเลยข้ามปีนะก็ต้องเสียซ่าเหมือนกัน ถ้าหากว่าข้ามไป2 ปีเสียไป2 มุด2 ครั้งบวชนั้นหนึ่งพาข้ามไป3 ปีก็3 ครั้ง10 ปีก็10 ครั้งซ่านเป็นซอบหาเนี่ย พออะไรอ่ะจากการที่เราปล่อยปละละเลยนี่เรื่องศาสนาพี่น้องที่รักทางไล่ นะครับมันง่ายสำหรับเราถ้าเราเรียนรู้ ถ้าเราเรียนศาสนามาเราเรียนรู้นะเราจะง่าย และเราจะไม่ปฏิเสธ นะครับมันจะไม่ทำให้เราลำบาก พอเราไม่ฟังศาสนา เรารับที่เอาฟังคุตบะห์วันศุกร์วันเดียวกับวันรายา มันไม่ได้แตกเลือด พี่น้องครับ ศาสนานี่ต้องใช้วันต่อวันทุกวันครับ ถึงเดี๋ยวนี้นั้น ชีวิตเราเทคโนโลยีมันอยู่ใกล้มือเราเลย มันอยู่ที่อารมณ์เรา ตรงนี้แหละสำคัญที่สุด เรานั้นกับเรื่องศาสนานั้นฟังให้มาก และเราก็เอามาปฏิบัตินะครับ เราอย่าละเลยนะครับ และโดยเฉพาะคนที่นอนติดเตียง จะเป็นป้ามะเรานะครับ นะ พี่น้องของเรานะครับ เพราะว่าคนเหล่านี้นั้นเดือนบวช บวชไม่ได้เลย หลังจากบวชเขาก็บวชไม่ได้แน่นอน เขาอยู่กับยาแล้วนะครับ ไอ้นี่อนุโลมให้ แต่ว่านั่นแหละ หลังจากบวชนั้นต้องรีบเสียสารให้แกเสียให้หมดๆ จ่ายฟิดยะห์ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ 1 วันก็มึงมุดนะครับ ให้เสร็จเรียบร้อยนะ เพราะอะไรอ่ะ เพื่อให้แกนั้นคือนะครับ นะ ปลอดภัย ปล่อยจากการที่ว่าแกจะติดหนี้สินจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้หมดไปเสียนะครับ ดุนยา ป้ามะเรา เราเช็ดตัวให้ เราป้อนยาให้นะครับ เราป้อนข้าวให้นะครับ นั่นดุนยาเราดูแลอย่างดีอย่างละเอียด แต่ว่าอาคิเราะห์นั้นเราก็ลืมไม่ได้ครับ นะครับ เราต้องเสียฟิดยะห์ให้ ต้องเสียข้าวสารให้ ต้องจ่ายให้เสร็จเรียบร้อย นี่คือสิ่งที่เราทุกคนนั้นจะต้องสนใจให้มากๆ พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้นั้นเราได้ใช้ชีวิตอย่างสบายนะครับ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มานะ เรื่องศาสนานี้นะครับ เราที่จะมาดัดแปลงไม่ได้นะครับ รุกนอิสลามห้าประการก็อยู่ห้าประการนั่นแหละนะครับ เราที่มาดัดแปลงว่ามายังโซฮอกับอาซานี่นะครับ มันกวนกับเวลาทำงานเราแรงนี่ ข้อย่อได้ไหมวะ พี่น้องที่รักทั้งหลาย คำว่าอิสลามมันคือที่มาดัดแปลง ที่มาเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ได้ครับ มันก็อยู่ในตำนองเหมือนเดิมนั่นแหละ ถ้าเราไม่ได้ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน เรามาใส่นะครับ ค่อยว่า ค่อยว่าในกูโบนะครับ กับมาลาอิกาตมุงกัรนังกีรนะครับ เราทุกคนมีความเชื่ออยู่เลยว่าต้องตาย หาถึงนี้แหละ เรื่องอาคิเราะห์นั้น พี่น้องพยายามศึกษาเล่าเรียนให้รู้ให้มากๆ เพื่อชีวิตของเราไปอยู่ในกูโบ ไม่ใครไปอยู่ด้วยเราแล้ว วันนี้เอาถ้าเรามีเพื่อนฝูงนะครับ น่าช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่มีกินหากันได้ แต่ไปในกูโบนะครับ เติ้นเรียกแค่ตาย เรียกพันพรือกับมนุษย์กับยินไม่ได้ยินเลย นอกจากสัตว์อย่างเดียว เสียงร้องไห้โวยวายที่ทรมานนะครับ จากการเนี่ยเติ้นละเลย ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้นะครับ เราไม่ได้กอฎอ เราไม่ได้ชดใช้ สิ่งเหล่านี้นั้นมันจะไปถูกในกูโบ ไปเห็นอย่างชัดเจน วันแห่งการที่เราไม่มีโอกาสหลบมาแล้ว วันแห่งการที่เราไม่มีโอกาสนะครับจะสำนึกผิดตอนนั้นแหละให้ข้อลบมาจาก2 วิมันไม่ได้เลย วันนี้เรามีโอกาสหูเราฟังได้เรื่องศาสนา ตาเขาเรามองได้ตีนเขาเราเดินได้นะครับไปศึกษาตรงไหนที่เขาสอน ถึงเดี๋ยวนี้มัสยิดกระบี่เขาสอนทั่วมัด นี่คือความสำคัญเรื่องศาสนาเราละเลยไม่ได้ครับพี่น้องที่รักต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้นั้นเราเป็นมุสลิมให้เป็นมุสลิมที่สมบูรณ์แบบทำผือก็ได้มุสลิมที่ดีที่สุดนะครับคือการมุสลิมที่ศรัทธาและเชื่อมั่นนะครับหน้าอยู่ในอิบาดาตเชื่อมั่นอยู่ในศาสนายึดมั่นอย่างเต็มที่ว่าความตายต้องมาถึงเราในสักวันหนึ่งนะครับหน้า วันนี้นั้น เราอยู่ได้นะครับต่อให้เราใหญ่ผือเรารวยผือเรามีอำนาจผือนะครับคนกาเฟ่บอกว่าเราไม่ใหญ่เท่าโลงหรอก นะครับหน้า สักวันนึงเราก็ต้องตายแล้วนะครับหาถึงนี้และวันนี้ทำผือก็ได้ เรื่องศาสนานั้นศึกษาเรียนให้มากๆพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับหน้าเราเนี่ยเอาใช้ชีวิตฟังที่วันศุกร์อย่างเดียววันที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับหน้าได้รวมตัวกันเพื่ออะไรอ่ะเพื่อให้เราได้เอาลบไปบอกลูกเมียกันซึ่งนี้นะแต่ผมบอกเลยว่าลูกเมียเราขาดบวชมาในเดือนรอมฎอนอะไรบ้างเราต้องลบกลับไปสอบถาม และก็ให้เขาชดใช้ให้เสร็จเรียบร้อยใช่ให้หมดเพื่ออะไรอ่ะเพื่อชีวิตของเราและชีวิตของลูกเมียเราทุกคนนั้นเราก็จะได้ปลอดภัยกันนี่คือว่านาครอบครัวที่จะต้องปฏิบัติในวันที่เรามาวันศุกร์วันนี้นั้นไม่ใช่มาเปล่าๆนะครับไม่ใช่มาหนังเฉยๆไม่ใช่มาเผื่อกลัวเผื่อนที่หวานะเขาเรียกมีซิฟาริยะ ริยะคือทำอิบาดะห์อยากให้เขาย่อกลัวเขาที่หวา ที่เรามานี่นะเราไม่ได้มาเผื่อเขาที่ว่าเรามาด้วยตักว่าอัลลอฮ์เก่งกลัวต่ออัลลอฮ์ นะครับหน้านี้แล้วก็เรียกมุมินที่สมบูรณ์แบบ นะครับหน้าเทกำลังอยู่ในศาสนาที่เที่ยงแท้ พี่น้องที่รักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้คุตบะห์ นะครับหน้าสั้นๆนะครับไม่มีอะไรมากนะครับอะไรที่เป็นเรื่องดีๆในเรื่องราวของตบะวันนี้นั้น พี่น้องฟังเลยแล้วก็เอาไปปฏิบัติ นะครับและพยายามมองในแง่บวกให้มากในเรื่องศาสนาอย่ามองในแง่ลบนะครับหน้าว่าเขาบ่นเล่นเรื่องศาสนาได้แบบที่แบบไหนนะ เพราะว่าเราเลยแล้ว แท้จริงการพูดเรื่องศาสนาคือมันมาจากหลักการ ที่แท้จริง นะครับหน้าไม่มีใครได้ว่าเราและไม่มีใครที่จะ ไปทำท่าเรื่องเราไม่ได้ไปเสือกเรื่องพวกเรา พี่น้องที่รักทั้งหลายเรื่องศาสนานี้เป็นเรื่องเทวะทุกคน จะต้องสนใจและทุกคนนะครับ น่าจะได้รับความปลอดภัยนะครับ อยู่ในเส้นทางที่ดีคือการที่เราเอาศาสนามาฟัง มาเชื่อฟัง และก็เราปฏิบัติ นั่นแหละความสำเร็จของเราที่แท้จริงนะครับ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้กับผมและพี่น้องเรามัสยิดบ้านไรใหญ่นะครับ ทุกท่าน อะห์ลีจุมอะห์ในวันนี้นะครับ มีสุขภาพแข็งแรง เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะไรที่เป็นเรื่องราวของศาสนา เรื่องข้างหน้านั้นให้เราศึกษาล่วงหน้าไป นี่กุรบันที่มาแล้ว ที่ทำกุรบันวันฮายีนี่นั้น เราศึกษาล่วงหน้าไปรู้ ให้รู้เสียก่อน ทำเพื่อที่กุรบันที่ให้สมบูรณ์แบบที่อัฟฎอลที่สุด เพื่อให้กุรบันของเรานั้นที่ดีงาม เรียนรู้ล่วงหน้า พอหลังจากรายาฮายีเสร็จกุรบันหมด ต่อไปนะครับ เขาจะไปแหลงถึงเรื่องปีใหม่อิสลามละ มุฮัรรอมละ วันอาชูรอ เขาแหลงถึงเรื่องอะไรบ้าง ต้องการที่ให้ชีวิตของเรา เพื่อเอาความดีอาคิเราะห์ที่สมบูรณ์แบบที่ไม่ผิดพลาด ศึกษาล่วงหน้า ให้มาอ่ะ พอศึกษาล่วงมาปั๊บ เราก็จะรู้ล่วงหน้าปั๊บ ทีนี้ของที่ข้างหน้า เราก็จะได้ทำง่ายขึ้น เราก็จะไม่นะครับ ไม่เหน็ดเหนื่อย เราก็จะไม่นะครับ ไม่เบื่อกับการปฏิบัติของศาสนาอิสลาม ในปีหนึ่งวนเวียนมาแบบนี้แหละ หลังรอมฎอนพบกับวันรายะทำกุรบัน หลังกุรบันปั๊บพบกับวันอาชูรอ หลังจากอาชูรอปั๊บไปพบกับเดือนเมาลิดนบีแล้ว หายไหมอ่ะ นี่ก็เรียกอะไรอ่ะ มันหมุนเวียนอยู่ตรงนั้นแหละ ศาสนาอิสลามของเราเพียงแค่ว่าเราไปฟังแต่ละเรื่องนะ ให้มันถูกจุดของข้างหน้า รู้ให้ล่วงหน้า เราก็จะเป็นคนหนึ่งปฏิบัติศาสนาอย่างง่ายดาย ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ผมและเราทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺ อะไรที่ผมพูดผิดพลาดไปในวันนี้นะครับ คุตบะห์ในวันศุกร์นี้ ขอพี่น้องมัสยิดบ้านไรใหญ่ อะห์ลีจุมอะห์ทุกคนมาอาบและอีเซนให้กัน บางคำพูดนะครับ ตรงสเปคกับบางคน บางคนไม่ตรงสเปค ไม่เข้านะครับ แต่ขอมาอาบขออีเซนกันนะครับ นะ การตักเตือนศาสนานะครับ เป็นเรื่องที่ว่าสำคัญนะครับ ที่เราจะต้องได้รับรู้กันทุกคนนะ วันนี้ก็ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราทุกคนนั้นได้เป็นบ่าวที่ดี ได้รับริสกีที่บารักาต ขอให้ทุกคนได้ทำกุรบันกันทุกคนด้วยในวันรายายีนี้จะถึงด้วยเถิด และให้เราได้รักษาละหมาดห้าเวลา จนกระทั่งวิญญาณออกจากร่างด้วยเถิด อามีน ยาร็อบบัลอาลามีน أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من عمل صالحا فلنفسه وما ربك بظلام للعبيد. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا ونبي.